ชุมชนบ้านโหนดบ้านเปียน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา นับว่าเป็นแหล่งปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้า และมีความโดดเด่นด้านเกษตรเชิงนิเวศ ที่นี่ยังเป็นพื้นที่ผลิตกาแฟที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Neutral Process Honey Process และ Wash Process แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ากระบวนการเหล่านี้นำไปสู่เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เรียกว่า จุลินทรีย์
สวัสดีครับกับผมเด็กชายรณกรขุนปราบ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุพนัสสว่างลมครับ
สวัสดีครับกระผมนายกวินเกลี้ยงแก้ว ณ ตอนนี้กำลังทำโครงงานเรื่อง การศึกษาความหลากหลายของจุลินทรีย์ธรรมชาติ ที่มีผลต่อคุณลักษณะของกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อย ในชุมชน บ้านโหนด บ้านเปียน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา
การศึกษาความหลากหลายของจุลินทรีย์ธรรมชาติ ที่มีผลต่อคุณลักษณะของกาแฟโรบัสต้า ในชุมชนบ้านโหนดบ้านเปียน อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อศึกษาชนิดและโคโลนีของจุลินทรีย์ ที่พบระหว่างกระบวนการแปรรูปในแต่ละวิธี 2. เพื่อศึกษาบทบาทของจุลินทรีย์ที่มีผลต่อคุณลักษณะของกาแฟโรบัสต้าในชุมชน
วิธีการดำเนินงาน 1. ประชุมเพื่อคัดเลือกหัวข้อที่จะทำการศึกษา เพื่อตกลงและเสนอหัวข้อที่น่าสนใจ 2. ศึกษาข้อมูลเบื้องต้น และศึกษาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับจุลินทรีย์ รวมถึงศึกษาลักษณะทางชีววิทยา ชนิด และบทบาทในระบบนิเวศ
3. ทำการเก็บตัวอย่างผลเชอรี่กาแฟที่ผ่านกระบวนการหมักในแต่ละวิธีเป็นเวลา 7 วัน ในปริมาณ 300 กรัม 4. บีบผลเชอรี่ที่ผ่านการหมักจนได้เนื้อเมือก 5. นำเมือกที่ได้ใส่ในภาชนะที่สะอาด
6. นำปีเปตที่ผ่านการฆ่าเชื้อยีสต์ 0.5 มิลลิลิตร มาเกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าจานเพาะเชื้อ PDA Potato Dextrose Agar 7. นำจานเพาะเชื้อไปบ่มเป็นเวลา 48 ชั่วโมง 8. นำจุลินทรีย์ที่บ่มเพาะเป็นเวลา 48 ชั่วโมงในแต่ละวิธี มาสังเกตลักษณะโคโลนี โดยใช้แสงสว่างที่เพียงพอและใช้แว่นขยายในการสังเกต พร้อมบันทึกโคโลนีของจุลินทรีย์
9. นำสไลด์สดหยดน้ำเล็กน้อย ใช้ลูปเขี่ยเชื้อแตะโคโลนีเล็กน้อย ผสมเข้ากับน้ำปิดด้วยกระจกสไลด์ cover slip แล้วนำไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ 10. สังเกตลักษณะสำคัญเช่น รูปร่างเซลล์ การเรียงตัวและการติดสี 11. นำเมล็ดกาแฟที่ผ่านการแปรรูปมาคั่ว 12. สังเกตลักษณะสีกลิ่นและรสชาติของกาแฟโรบัสต้า โดยใช้ประสาทสัมผัส
ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการศึกษาต่อยอดและพัฒนาคุณภาพกาแฟโรบัสต้า 2. ช่วยให้ชุมชนบ้านโหนดบ้านเปียนเข้าใจบทบาทของจุลินทรีย์ที่มีผลต่อคุณลักษณะของกาแฟโรบัสต้าในท้องถิ่น 3. ลดการใช้สารเคมีและกระบวนการที่ไม่จำเป็น
ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้แก่ SDG 2 ขจัดความหิวโหย Zero Hunger โดยศึกษากระบวนการหมักและบทบาทของจุลินทรีย์ทำให้ชุมชนสามารถควบคุมคุณภาพกาแฟได้ดีขึ้น ลดความสูญเสียจากความผิดพลาดในกระบวนการผลิต และเพิ่มมูลค่าของผลผลิต ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น
จุลินทรีย์ไม่เพียงเป็นฟันเฟืองในการแปรรูปกาแฟ แต่ยังเป็นผู้ควบคุมลักษณะของเมล็ดกาแฟ ที่ส่งผลต่อกลิ่น รสสัมผัสของกาแฟ การทำความเข้าใจบทบาทของจุลินทรีย์ ถือเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของพวกเรา
เพื่อไปสู่การพัฒนาคุณภาพกาแฟโรบัสต้าในชุมชนบ้านโหนด บ้านเปียน ให้มีเอกลักษณ์โดดเด่นตามที่ต้องการได้อย่างยั่งยืนต่อไป